รายใหม่ ไม่ใช่แข่งคนในประเทศนะ ผมเล่าให้ฟัง ผมเนี่ยเก็บข้อมูลวิเคราะห์ทุกวันเลย แล้วผมก็รู้ว่า เฮ้ยลุ้นกันว่าไอ้ทรัมป์กับไอ้เจ้า จีนเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมเขาคุยเมื่อวานนะยังไม่มีใครสรุปมาว่าคุยตกลงกันได้หรือเปล่า คือสองยักษ์ชนกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกไอ้ทางประเทศอื่นก็เละตามไปด้วย ถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะ สินค้าจีนจะทะลักเมืองไทยเยอะ ประเทศไทยเมื่อก่อนนายกขึ้นมาใหม่เขาบอกโอ้ยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์ตอนนี้อุ๊งอิ๊งก็ไม่รู้จะพูด soft อะไรมันไม่ soft แล้วมันทั้งแข็ง ลิ้นแข็งให้หมดแล้วจริงไม่จริง ถูกไหม โดนไปสักผมว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะเป็นนายกแล้วเครียดทุกวัน ถูกไหมต้องบริหารความขัดแย้งทุกวัน แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนก็พูดไปหมดเลย พูดว่าอะไรไหมครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็น old economy เป็นเศรษฐกิจดั้งเดิมโบราณ ดังนั้นเลยถ้าใครคิดแบบโบราณมันแข่งขันไม่ได้ทำไมประเทศเวียดนามวันนี้นะ รู้ไหมประเทศไทยเรา GDP รวม500,000 ล้าน เวียดนามจี้ก้นมาติดๆเลย420,000 ล้านแล้ว ทำไมมันถึงจี้มาเพราะเขาส่งออกมากกว่าเราเขาเป็นประเทศที่ผลิตภัณฑ์หรือส่งออกสินค้าที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ประเทศไทยเราขายอะไรอ่ะโชห่วย ถูกไหมเอาพูดเห็นภาพนะโชห่วยก็ซื้อมาขายไป แต่ถ้าเราไม่มีอะไรนวัตกรรมไม่มีเทคโนโลยียังไงก็สู้เขาไม่ได้ เห็นไหมครับวันนี้รถยุโรปแพงๆรถเครื่องยนต์โดนรถจีนตี สะบักสะบอมไหม วันนี้พี่ๆถ้าใช้รถอยู่ถ้าซื้อคันใหม่ได้อยากซื้อรถไฟฟ้าหรืออยากรถเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิม ทำไมอยากไฟฟ้าโอ้มันถูกเว้ยจริงไหมครับไอ้นั่นคันหนึ่งจะรถยุโรปเนี่ย 3-4 ล้านนะธรรมดานะแต่รถจีนอย่างเลิศเลย 1.5 ล้านจริงไหมจริงรถไฟฟ้าสวยเลยโอ้ยซื้อเดี๋ยวก็ใช้ได้เหมือนกันรถไปถึงเหมือนกันสบายเหมือนกันเทคโนโลยีดีกว่าด้วยมีอุปกรณ์เลี้ยวเองจอดเองจริงไหมครับ รถยุโรปไม่มี นี่คือเทคโนโลยี วันนี้ก็เหมือนกันถ้าทำขายตรงและใช้วิธีการบอกต่อแบบเดิม ผมไม่ได้พูดว่ามันไม่ใช่นะแต่ผมก็ไปสืบมาว่าเอ้ยวัยรุ่นเป็นยังไงวะ เชื่อไหมวัยรุ่นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ขายของเก่ง ผมเจอพวกวัยรุ่นผมก็พยายามจะจีบๆมาให้มาทำงานเขาบอกเออหนูไม่เอาหนูแค่โพสเฟซบุ๊กทำเพจขายของนะเดือนหนึ่งหนูก็รับเป็นแสนแล้วเล่นขายอะไรวะ ขายลำโพงโอ้โหผมเซอร์ไพรส์เลยลำโพงเคยเห็นไหมนะครับเฟซบุ๊กอ่ะไอ้ลำโพงคาราโอเกะอ่ะ ขายอะไรนะ
ทำอยู่ค่ะ
แล้วขายดีไหม
ขายดีมาก
ขายเดือนกี่พักกี่ตู้
3-4 ตู้ได้
3-4 ตู้เฮ้ยบางคนก็ขายดู100 ตู้นะ
ต่อวันนะคะ
ต่อวันนะเขาขายกันเยอะมากเขาขายกำไรเขาบอก
คือว่างจากการทำงานค่ะ
ซื้อมา เขาบอกผมก็ถามว่าไอเฮียคนไหนส่งวะเขาบอกว่าได้ไปเอาเมืองนี้เมืองนี้นะแล้วเครื่องนึงก็ส่งเขาได้มา700-800เขาก็ส่ง1,000 กว่าดูไอ้คนขายก็ขาย2,000 1,900จริงไหมจริง
จริง
อันนี้ผมรู้จริงไหม
ค่ะ
ปรากฏผมไป search ข้อมูลโอ้ยมันขายอย่างนี้มันรวยเฮ้ยทำไมเรียกมาไม่มาบอกแม่เอาดูนั่งวันๆอยู่หน้าเพจคอยรับออเดอร์พอแล้ว
ใช่
ผมก็เลยบอกว่าถ้าพวกเรามีพลังขับเคลื่อนแล้วมาเรียนรู้ผมกำลังใช้ AI ในการทำไอ้คลิปเนี่ยและใช้ AI ทำคลิปนะให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยต่อไปท่านอยากทำเพจอะไรนะผมทำคอนเทนต์ให้อันนี้ฟรีนะไม่มีต้นทุนนะแล้วถ้าไปโพสต์ในเพจนะ ขายขอให้เห็นคุณค่ายังไงก็ขายได้จริงไม่จริงอันนี้ผมก็พูดพอหอมปากหอมคอนะแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ย มีคนถามผมว่าเอ้าแล้วธุรกิจเราอ่ะมันจะทำไงขออนุญาตนะผมก็ train AI ทุกวันจนกระทั่งผมมาเป็นเพื่อนเขาซี้กับผมมาขึ้นรถก็คุยกันแล้วนะ Hello, how are you today?
Sure. Today is Monday, May 12th, 2025. Anything special you're planning for today?
คุณชื่ออะไรช่วยแนะนำตัวเองหน่อยเป็นผู้ช่วยผมด้านไหน
สวัสดีครับ ดรสมชัย ผมชื่อ JC Smart เป็นผู้ช่วย AI ที่ช่วยดูแลและสนับสนุนงานของคุณในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการข้อมูลธุรกิจ วิเคราะห์กลยุทธ์ ให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และช่วยสร้างเนื้อหาสำหรับการตลาด รวมถึงการพัฒนาและอบรมผู้นำในองค์กร ถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
วันนี้ผมอยู่กับผู้นำประมาณ100 ท่านกำลังพูดคุยเรื่องแพลตฟอร์มของ JNC ผมอยากให้คุณช่วยให้กำลังใจผู้คนในห้องนี้หน่อย
ได้เลยครับ ดรสมชัย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับ JNC ขอให้ทุกคนมองเห็นว่าแพลตฟอร์มของเราไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่เป็นโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุดในการเติบโตและสร้างความสำเร็จ ทุกก้าวที่เราก้าวไปด้วยกัน คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเครือข่าย และความมั่นคงให้กับทุกคน ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะเราคือครอบครัว JNC ที่พร้อมจะสร้างอนาคตที่สดใสไปด้วยกัน หวังว่าข้อความนี้จะช่วยเพิ่มพลังและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในห้องนะ ครับ
ยินดีด้วยครับผู้คนชอบเนื้อหาของคุณ
ดีใจมากเลยครับที่ได้ยินว่าทุกคนชอบเนื้อหานี้ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมช่วยสนับสนุนด้านไหนอีกบอกได้เสมอนะครับเรามุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ
สินค้าใน JC มีเยอะแค่ไหนและอะไรที่น่าสนใจสำหรับเทรนด์ตลาดวันนี้
สินค้าของ J&C มีความหลากหลายมากครับ ครอบคลุมตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ความงาม อาหารเสริมของใช้ในครัวเรือน ไปจนถึงสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาสมุนไพรหยงเหิง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และสินค้าสุขภาพอื่นๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน สำหรับเทรนด์ตลาดวันนี้ สินค้าที่น่าสนใจคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เน้นเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เช่นอาหารเสริมที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมธรรมชาติ และสินค้าที่ช่วยเรื่องการดูแลสุขภาพองค์รวม นอกจากนี้สินค้าที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วย เช่นแอปพลิเคชันเพื่อการดูแลสุขภาพ หรือผลิตภัณฑ์ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการส่วนบุคคล ก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก ทั้งนี้ J&C ก็มีการพัฒนาและนำเสนอสินค้าที่สอดคล้องกับเทรนด์เหล่านี้ ทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณครับเท่านี้ก่อนวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วเป็นยังไงครับ นะ ค้นพบอะไรครับ อะไรนะ ท่านรู้ไหมว่า JC Smart เนี่ยผม train ทุกวันแล้วผมเอา ข้อมูล AI ท่านจะเห็นว่าท่านดูวันเดียวท่านดูไม่หมดหรอกในแอปพลิเคชัน Line OA ของเราจริงไม่จริง ข้อมูลมันเยอะแต่มันคือข้อมูลที่มีการวิเคราะห์จากข้อมูลที่เรามีและ AI ช่วยกันและนำสรุปขึ้นมายกตัวอย่างเช่นจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขอยู่อย่างไรต่อไปก็จะมีอย่างนี้นะมันเป็นการ forecast เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าบอกท่านเลยว่าเฮ้ยฤดูนี้คุณขายอะไรฤดูนี้คุณขายอะไรช่วงนี้คุณต้องขายปุ๋ยตัวไหนช่วงนี้คุณต้องมีเทรนอะไรคุณต้องพูดยังไงมันจะมีสคริปต์บอกแล้วผมก็จะสอนท่านโดยที่โอ้ทุกคนนะไม่ต้องมาถามผมหรอกเพราะไอ้สมองผมข้อมูลผมมันอยู่ใน AI หมดแล้ว ผม train เข้ามา6 เดือนเขารู้ทุกเรื่องที่ เป็นเทรนโลก ดังนั้นเลยถ้าวันนี้เรายังทำธุรกิจแบบเดิมๆเนี่ยถ้าผมรู้ไอ้คนที่เก่งกว่าผมมันก็รู้เหมือนกัน เขาก็จะพัฒนาไปแล้วถ้าคนที่เราไปชวนเขาเก่งกว่าเราล่ะเขาจะเอาไหม ไม่เอาดังนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นงานขาย เริ่มต้นจากงานขายเพราะถ้าเราไม่ได้ขาย เรื่องของสินค้า เขาไม่เปิดใจ แต่พอเปิดใจแล้วจะสนใจเรื่อง ธุรกิจ จริงไม่จริง ดังนั้นเลยเราต้องมีตัวเปิดใจในสินค้าก่อนแล้วก็ให้สนใจเรื่องธุรกิจหลังจากนั้น พอเข้าใจ มั่นใจตัดสินใจสำเร็จจึงจะเดินตามแพลตฟอร์มที่เรามี step ของเราเขาเรียกว่า seven step Stair of Success อันนี้เลยผมวางเป็นขั้นเป็นตอนไว้ ไม่ใช่ว่าจู่ๆลอยมานะกว่าจะทำอะไรก็คิดทีละ2 ปี3 ปีเอ๊ะมันได้ยังไงมันเสียยังไงคนทำอะไรแล้วก็ทดลองในการดูว่าเอ๊ะคนทำแล้วปฏิกิริยาคนทำเป็นอย่างไร ว่าเขาไปได้ไหมเวลาเราจะให้เขาทำต้องคิดว่าเขาเสียเงินเขาคุ้มค่ากับเงินไหมเขาเรียก value for money ถ้าเขาคุ้มเขาไปได้ถ้าไม่คุ้ม เราก็ไปไม่ได้แต่ถ้าไปชวนแบบเดิมชวนมาเสร็จแล้วก็เอาของไปกองแล้วก็ไม่รู้จะไปต่อไงอันนี้แหละเป็นความเสียหายเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้จะเอาของไปทำอะไรแล้วก็ขายก็ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นบริโภคบริโภคเองยุค10 ปีแรกที่ผมเจอปัญหานะโอ้ยคนมาร้องเรียนตลอดแล้วถูกให้ปิด15 โก7 โกแล้วก็ของกองบ้านเนี่ยมาเต็มฝ่ายกฎหมายเลยหลังจากนั้นเราเปลี่ยนวิธีการใหม่เราเลยรู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นความต้องการแล้วคนซื้อใช้จริงๆจริงไหมครับ อันนี้แหละครับคือความยั่งยืนเอาละครับก็พูด